สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันพุธที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ นี่ก็เป็นวันสิ้นเดือนอีกหนึ่งอีกหนึ่งเดือนไปแล้ว เดือนนี้ก็เป็นเดือนเก้า วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นเดือนใหม่แล้วนะคะ ก็คือเดือนสิบ ตามปฏิทินนั่นเอง แต่ถ้าตามปฏิทินไทยก็จะเป็นเดือนสิบเอ็ดแล้วนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็วันที่หนึ่ง ไหนๆเราก็รู้แล้วว่าวันที่หนึ่งก็คือเป็นวันแห่งความหวัง เป็นวันแห่งความมีโชคลาภโชคดีเนาะ วันนี้ครูเต่าก็เลยมีหนึ่งเทคนิคในการสะกดจิตตัวเองเรื่องเงินมาฝากทุกคนนะคะ สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของครูวันนี้นะ วันนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ <laughs> มาไลฟ์ในรถด้วยว่าวันนี้มีภารกิจหนึ่งอย่าง ก็เลย ไลฟ์ในรถเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการขาดตอนกับทุกคนวันนี้เนาะ สวัสดีค่ะคุณนุดี วันนี้มีหนึ่งเทคนิคนะคะ ง่ายๆในการสะกดจิตตัวเราเองเรื่องเงินมาฝากนะคะ ก็คือเรื่องของการนี่แหละค่ะ การพูดแต่สิ่งที่ดีแล้วก็คิดแต่สิ่งดี พูดคำว่าพูดในที่นี้นะคะ เหมือนที่เราชอบพูดถึงเรื่องเงิน เช่น ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าเราจะสะกดจิตตัวเอง เราต้องพูดคำเหล่านี้บ่อยๆ ก็คือ ขอให้เราวันนี้มีเงินไหลนอง มีทองไหลมา มีเงินเข้ารัวๆ อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าตื่นเช้าเราสามารถพูดได้ทุกเช้านะคะ บอกตัวเองก่อนที่จะออกจากบ้าน มันเป็นการสะกดจิตตัวเองนะคะ หมายถึงว่าให้ตัวเราโฟกัสอยู่เฉพาะเรื่องเงินแบบนี้ว่า วันเนี้ยเดี๋ยวก็มีเงินเข้า เดี๋ยวก็มีทองเข้า ไหลเข้าไหลเข้าตลอด เงินรัวๆ แม้วันนี้จะมีเรื่องเงินเข้ามาหรือเปล่าก็ช่างนะคะ มันเป็นการพูดเรื่องเงินที่สะกดจิตตัวเราเองให้ ให้พลังงานของเราในทุกเช้าที่ตื่นมาโฟกัสเฉพาะเรื่องเงินแบบนี้ค่ะว่าเช้าวันนี้มีเงินไหลนอง มีทองไหลมา มีเงินเข้ารัวๆจากทุกทิศทุกทาง ให้พูดแบบนี้บ่อยๆนะคะ แล้วก็คิด ถ้าคิดแบบนี้ได้ อันนี้มีคำที่ น้องคนหนึ่งเขาพูดเนาะ เขาเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งนี่แหละ แต่ปัจจุบันเป็นเจ้าของธุรกิจถึงห้าร้อยล้าน เธอพูดไว้น่าสนใจคำนี้ก็คือเธอบอกว่าทุกเช้าที่เธอทุกทุกเช้าที่เธอตื่นมานะคะ เธอมองเห็นเงินอยู่ในอากาศ อันนี้คือความคิดและก็ความเชื่อของเธอ เธอบอกว่าทุกเช้าที่เธอตื่นมา เธอจะเห็นเงินอยู่ในอากาศ แล้วสิ่งที่เธอทำไม่ใช่แค่คิดอย่างเดียว แล้วสิ่งที่เธอทำก็คือเธอขยันทำงาน เพราะเธอรู้ว่าตราบใดที่เธอขยัน เงินสามารถ หามาได้ตลอดเวลา แม้ณตอนนั้นเธอว่าแม้ตอนนั้น ความขยันของเธอจะไม่ทำให้เธอร่ำรวยขึ้นมาได้แต่ ความขยันนั้น ทำให้เธอไม่อดตายคำนี้น่าสนใจหลังจากนั้นเธอก็บอกว่าเพราะเธอคิดอย่างนี้ทุกเช้าที่เธอตื่นมาเธอรู้ว่า มันมีเงินลอยอยู่ในอากาศตราบใดที่เรายัง ใช้คำว่ายังออกไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นทำงานหาองค์ความรู้ต่างๆนะคะมันจะเป็นสิ่งที่ ดึงดูดเงินที่อยู่ในอากาศเข้ามาหาตัวเรา ถ้าเรามองเห็นเงินในอากาศแล้วเราขยัน ทำสิ่งที่หนึ่งทำสิ่งที่สอง เธอบอกว่ามันจะดึงเงินที่อยู่ในอากาศมาหาเราได้ตลอดเวลา อันนี้คือเทคนิคเนาะเทคนิคเทคนิคนอกจากการพูดแล้วการจินตนาการให้เห็นภาพอันนี้เป็นกฎแรงดึงดูดเลยนะคะกฎแรงดึงดูดเรื่องเงินเขาบอกว่าให้เราโฟกัสแล้วก็มองให้เห็นภาพในจินตนาการของเราว่า เงินเป็นเรื่องง่ายเงินหาง่ายเงินอยู่ในอากาศที่เราหายใจตลอดเวลาหายใจเข้าก็คือหายใจเอาเงินเข้ามาหายใจออกก็คือหายใจเอาเงินเข้าเข้าออกออกอย่างนี้ค่ะมันจะไม่วนเวียนไปไหนเหมือนอากาศอากาศบนโลกเรามีเท่าไหร่เงินทองก็มีอยู่เท่านั้นเหมือนกันให้เราคิดแล้วก็เห็นภาพแบบนี้มันจะเป็นการ โฟกัสพลังงานบวกในตัวเราแล้วมันจะเป็นการดึงพลังงานบวกในเรื่องของการเงินทำให้เรื่องเงินสำหรับเราเป็นเรื่องง่ายเรื่องเงินสำหรับเราเป็นอะไรที่ สบายๆเรื่องเงินสำหรับเราไม่ใช่ความขาดแคลนไม่ใช่เรื่องหายากมันเป็นอะไรที่อยู่รอบตัวเราตลอดเวลา มันเป็นอะไรที่ ใช้คำว่า หาได้มาง่ายๆด้วยพลังงานความคิดด้วยพลังงานการพูดของเราเนี่ยแหละค่ะมันเป็นพลังงานดึงดูด energy ดีๆแล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะ หลายคน ทำไมครูถึงใช้คำว่าสะกดจิต เพราะหลายคนคิดไม่ได้แบบนี้ หลายคนจินตนาการให้ตัวเองไม่ได้แบบนี้ครูถึงบอกว่าเทคนิคในการ สะกดจิตตัวเองเพื่อให้เราเป็นคนที่คิด ง่ายๆเกี่ยวกับเงินเป็นคนที่มองเห็นภาพเงินที่อยู่ในอากาศตลอดเวลาก็คือด้วยการพูด พูดกับตัวเองทุกวันมันเป็นการสะกดจิตตัวเองแบบง่ายๆว่าเช้าวันนี้ตื่นมามีเงินไหลนองมีทองไหลมามีเงินเข้าปังๆจากทุกทิศทางหรือตื่นเช้ามาบอกว่าตื่นเช้ามาพอกลืมตาขึ้นเห็นเงินลอยอยู่ในอากาศตอนแรกไม่เห็นอะไรหรอกค่ะ แล้วก็ไม่รู้สึกอะไรด้วยแต่ มันเป็นการสะกดจิตนะคะบอกตัวเองแบบนี้ทุกวันแล้วทำไมถึงต้องทุกวัน ถ้าเราทำครั้งแรก มันจะไม่เคยชินแต่ถ้าเราบอกตัวเองแล้วก็สะกดจิตตัวเองแบบนี้ทุกวันนะเรื่องเงินเนาะเรื่องเงินทุกวันทุกวันทำทุกๆเวลาเท่าที่เรานึกได้แล้วก็ทำได้ มันจะเกิดความเคยชิน เห็นประเด็นไหมคะก็คือความเคยชินที่ครูชอบพูดใช่ไหมอะไรที่มันเป็นความเคยชินเราจะนึกถึงมันหรือทำสิ่งนั้นโดยอัตโนมัติเพราะมันชินแล้วเราไม่ต้องนึกค่ะมันจะปิ๊งขึ้นมาทันทีมันจะเห็นภาพทันทีแม้วันนี้คุณตื่นเช้ามาคุณยังไม่ได้พูดแต่ใจคุณอะ คิดไปแล้วใจคุณเชื่อไปแล้วเพราะว่าเราพูดกับตัวเองแบบนี้ทุกวันว่าวันนี้จะมีเงินเข้าวันนี้จะมีเงินไหลนองมีทองไหลมาจากทั้งเงินเดือนจากทั้งจ็อบพิเศษ จากทั้งกิจกรรมอื่นๆอาจจะเป็นเงินออมทรัพย์ของเรามีเบี้ยปันผลจากประกันชีวิตมีการจ่ายเงิน เอ่อเฉลี่ยคืนปันผลแต่ละรอบอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเป็นต้นก็คือ มันเป็นการโฟกัสแล้วก็ดึงดูดพลังงานเรื่องเงินดีๆใช้คำว่าแบบง่ายๆแล้วก็เห็นผลด้วยนะ เห็นผลเพราะว่าหลายๆคนเขาก็พยายามพูดกับตัวเองแบบนี้แหละค่ะโฟกัสตัวเองให้เห็นให้เห็นเรื่องเงินง่ายๆอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวครูปิดก่อนฝนตกค่ะเสียงฝนเข้าหลายคนคงได้ยินใช่ไหม <laughs> ฝนตกอยู่ลานจอดรถค่ะตอนนี้อยู่ลานจอดรถ ฝนไม่โดนหลังคารถก็เลยไม่ดังเท่าไหร่เนาะ เห็นบรรยากาศข้างหลังครูไหมฝนตกก็ถือว่าอากาศดีนะคะถือว่าดีมากๆเลยอากาศ มากับความเย็นมากับธรรมชาติมากับความสบาย อย่าได้กลัวฝนเนาะเพราะตราบใดที่เราอยู่ใต้ฟ้าเนี่ยฝนมันต้องตกแต่เราจะอยู่กับฝนอย่างไรให้เราอยู่อย่างไม่เปียก <laughs> แล้วก็อยู่อย่างสบายๆด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งเทคนิคที่มาฝากทุกคนเรื่องเงินง่ายๆคือการสะกดจิตตัวเองบอกตัวเองอันเทคนิคนี้เอามาแบ่งปันเอาไปลองใช้ดูเนาะเพราะว่าตัวครูเองอ่ะ ใช้เทคนิคนี้นะคะคือพูดกับตัวเองทุกวันอย่างเช่น ก่อนหน้านี้เราไม่ได้พูดหน้าเพจใช่ไหมสังเกตว่าหลังๆครูจะพูดอวยพร ไม่ใช่อวยพรสิพูดปิดท้ายตอนจะจบไลฟ์ทุกไลฟ์หลังๆก็จะเริ่มพูดคำนี้มันเป็นการโฟกัสตัวเองด้วยมันเป็นการ สะกดจิตตัวเราเองด้วยแล้วก็เป็นการพูดให้คนที่ฟังเราอ่ะเขาคล้อยตามในสิ่งที่เราพูดด้วย หลังๆครูก็จะชอบพูดคำว่าขอให้ทุกคนมีเงินไหลนองขอให้ทุกคนมีทองไหลมาขอให้ทุกคนมีกินมีใช้ไม่มีวันหมดแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีโชคดีถ้าเราพูดอย่างนี้นะคะพลังงานหรือ energy เหล่านี้ มันจะเข้าหาเราคนแรก เราจะซึมซับคำนี้เพราะว่าเราพูดมันบ่อยๆแล้วเราก็จะเริ่มชินกับคำคำนี้ความรู้สึกเรามันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะความรู้สึกที่แบบว่าชีวิตของเรามีเงินไหลเข้า ตลอดเวลา มีเรื่องราวเกี่ยวกับเงินดีๆวิ่งเข้าหาเราตลอดเวลาบางครั้งเงินเดือนเราออกแล้วแต่พออีกวันหนึ่งมันก็มีเงินพิเศษอย่างอื่นที่เรานึกไม่ถึงเข้ามาอาจจะเป็นสามี ถูกรางวัลสามีมีโบนัสออกสามีมีเงินพิเศษแล้วเขาก็แบ่งเงินส่วนหนึ่งให้เรา อย่างนี้เป็นต้นนะคะอันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆบางคนอาจจะเป็นก้อนใหญ่บางคนอาจจะเป็นก้อนเล็ก แต่อย่างแรกที่เรารู้สึกก็คือเรารู้สึกว่าใจของเราอ่ะ มีกินมีใช้เหลือเฟือออกจากบ้านวันนี้มันต้องมีเงินอะไรสักอย่างเข้ามันเป็นความรู้สึกความรู้สึกนี้มันเกิดจากความเคยชินความเคยชินนี้ก็มาจากการที่เรา บอกตัวเองบ่อยๆสะกดจิตตัวเองบ่อยๆพูดกับตัวเองซ้ำๆทุกวันทุกวันนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องเงินแล้วรู้สึกว่า ตัวเองช่างเป็นคนที่ไม่โชคดีเรื่องเงินเลยลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะคะลองเอาไปพูดดูลองเอาไปฝึกทำดูแล้วคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างแรกที่คุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงก็คือ ความรู้สึกของเราจะเปลี่ยนไปเกี่ยวกับเรื่องเงินหลายๆทฤษฎีเรื่องเกี่ยวกับแรงดึงดูดของเงินนะคะเขาบอกว่าความรู้สึกแรกที่เรามีเกี่ยวกับเงินนั่นแหละค่ะจะเป็นตัวดึงดูดเงินหรือเป็นตัวผลักเงินหลายๆคนชอบเงินแต่ความรู้สึกลึกๆของเราอ่ะ กับไม่ได้รักเงินจริงๆนะคะอย่างเช่นการที่ ครูเขาพูดคำอะไรนะคำหนึ่ง ขาดแคลนเหลือเฟือเออถ้ามีคนมาพูดเรื่องเงินแล้วเราต้องจ่ายจ่ายหนี้ เราต้องจ่ายหนี้ในความรู้สึกเราอะเรารู้สึกว่าไม่โอเคความรู้สึกไม่โอเคเลยที่เราต้องหักเงินส่วนหนึ่งของเราไปจ่ายหนี้ เห็นไหมคะมันรู้สึกว่ามัน ขาดแคลนแล้วอะเพราะเงินมันบิ่นหายไปส่วนหนึ่งเพราะเราไปใช้หนี้แต่ เขาบอกว่าให้ฝึกคำนี้ว่าขอบคุณเงินที่เราเอาไปจ่ายเพื่อซื้อความสุขล่วงหน้าที่เราได้จ่ายออกไปแล้วอารมณ์มันจะเปลี่ยนไปความรู้สึกมันจะเปลี่ยนไปการที่เราพูดขอบคุณเงินที่เราจ่ายไปในวันนี้เพราะว่าเขาได้ให้เราได้ความสุขมาก่อนหน้านี้เราก็ต้องเอาเงินนี้ไปจ่ายเพื่อขอบคุณความสุขที่เราได้มาล่วงหน้ามันเป็นการ บอกตัวเองนะคะบอกความรู้สึกของเราเลยว่าอันนี้เราไม่ได้ขาดแคลนนะความรู้สึกเรื่องเงินของเรายังเต็มเงินมันไม่ได้หายไปไหน เพียงแต่เราเอาไปขอบคุณความสุขล่วงหน้าที่เราได้มาแล้วแล้วเดี๋ยวเงินก็จะกลับมาอีกเหมือนเดิม เนี่ยค่ะความรู้สึกเรื่องเงินของเรามันจะเป็นแบบนี้ ก็คือเป็นความรู้สึกดีๆหลายคนบอกว่าตัวเองรักเงินนะชอบเงินแต่พอไปดูความรู้สึกความรู้สึกของเราจริงๆเกี่ยวกับเรื่องเงินเรากลับเป็นคนที่ ตนีตนีเรื่องเงินเราไม่อยากให้เงินหลุดหายหล่นออกไปเพราะเรารู้สึกว่าถ้าเงินในกระเป๋าเราหรือเงินในตัวเลขในบัญชีเราหายไปหน่อยนึงเนี่ยเรารู้สึกว่า เราขาด เงินเราหายไปเรารู้สึกเราไม่พอเรารู้สึกว่าเรา ยากจน ครูเขาใช้คำนี้เนาะเรารู้สึกว่าเรายากจนทันทีนั่นแหละค่ะความรู้สึกนั้นแหละมันจะเป็นตัวผลักดันเงินอื่นๆที่มันควรจะเข้ามาหรือเงินจากธุรกิจอื่นๆนั่นแหละค่ะให้มันไม่เข้ามาแทนที่มันจะดูดนะคะมันจะเป็นแรงผลักแรงผลักเพราะว่า เราคิดว่าเราจน เนาะเรารักเงินแต่ถ้าเงินในกระเป๋าหายไปเรารู้สึกว่าเราจนทันทีพอคำว่าจนทันทีอ่ะความรู้สึกเราจนมันก็ จนคือคำว่าไม่มี นั่นละค่ะความหมายมันอยู่ตรงนั้นพอความรู้สึกเราบอกว่าเราไม่มีนะในใจเรารู้สึกว่าเราไม่มีเราขาดแคลนนั่นละค่ะมันก็จะไปปล่อยพลังงานออกไปข้างนอกว่าเราไม่มีเราไม่มีเราขาดแคลนเราขาดแคลนเงินก็จะไม่เข้ามาเพราะมันจะรู้สึกว่าถ้าเงินเข้ามาความรู้สึกขาดแคลนเรามันจะหายไปเขาก็จะ เราเราไปตาหน้าตัวเองว่าเราเป็นคนไม่มีแล้วก็ขาดแคลนพลังงานที่เราส่งไปก็คืออะไรที่มันควรจะเข้ามาห้ามเข้ามาเพราะมันจะทำให้เรา กลายเป็นคนมีกลายเป็นคนไม่ยากจนนั่นเองซึ่งตอนนี้เราบอกว่าเราเป็นคนยากจนเราเป็นคนขาดแคลนเพราะฉะนั้นอย่างอื่นห้ามเข้ามาถ้าเข้ามามันจะทำให้ความรู้สึกที่เราจนอยู่ตรงนี้หายไปเห็นไหมคะมันต่างกันความรู้สึกบอกเราต่างกันแต่ถ้า ตรงข้ามถ้าเรารู้สึกว่าเราขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราใช้จ่ายไปไม่ว่าจะซื้อของที่จำเป็นกับชีวิตการซื้อความสุข ล่วงหน้าไปแล้วใช่ไหมคะจ่ายตอนนี้ตามไปจ่ายย้อนหลังเราขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ ทำให้เรามีความสุขมีชีวิตณตอนนี้มีชีวิตที่ดีด้วยเนาะ ขอบคุณเขาในใจเราจะรู้สึกว่าเรามีเราไม่ได้ขาดแคลนมันเพียงพอเพราะว่าเดี๋ยวเงินเขาออกไปตอบแทนเดี๋ยวเขาก็กลับมาเนี่ยค่ะความรู้สึกเรื่องเงินเราจะเป็นแบบนี้พอเรารู้สึกว่าเราไม่ขาดแคลนเรามีตลอดเหมือนเราบอก เขาเรียกว่าเหมือนบอก พลังงานข้างนอกว่าฉันเป็นคนมีเหลือเฟือไม่ได้ขาดแคลนเลยพอบอกอย่างนี้ข้างนอกเขาก็จะมาเติมเต็มเพื่อให้ความรู้สึกเราเป็นความรู้สึกที่มี มั่งคั่งเหลือเฟือไม่ขาดแคลนนั่นละค่ะมันเป็นพลังงานดึงดูดมันจะดูดมาตามความรู้สึกของเราแบบนี้ <laughs> สวัสดีค่ะอาเหลียวสวัสดีค่ะน้องมิวขอบคุณทุกคนนะคะที่แวะเข้ามาทักทายแล้วก็พูดคุยกันเนาะขอบคุณนะคะคุณนุดีสำหรับการเชิญแชร์แล้วก็แบ่งปันข้อมูลวันนี้ออกไป วันนี้ครูมาไม่นานค่ะมาบอกเทคนิคการสะกดจิตตัวเองเรื่องเกี่ยวกับเงินก็คือให้พูดแล้วก็บอกตัวเองเรื่องเงินว่าเราเป็นคน มีเงินเหลือกินเหลือใช้ทุกเช้าที่ตื่นมามีเงินไหลนองมีทองไหลมาโชคดีเรื่องเงินตลอดเวลาเงินเข้าปังๆจากทุกทิศทุกทาง ไม่ว่าจะเงินสกุลไหนให้พูดบอกตัวเองอย่างนี้ทุกวันค่ะจนเราเกิดความเคยชินเวลาไหนที่เรารู้สึก ใจเบาใจสบายนะคะให้พูดเรื่องเงินกับตัวเองแบบนี้แม้ว่าตอนนั้นสภาพความเป็นจริงของเราจะเป็นอย่างไรก็ตามอันนี้เราไม่สนใจเราไม่สนใจเราโฟกัสเพื่อที่จะใช้คำว่าสะกดจิตตัวเองให้ตัวเองมีพลังงานด้านบวกมีความคิดด้านบวกเกี่ยวกับเรื่องเงินเพราะฉะนั้นนี่คือเทคนิคหนึ่งเทคนิคง่ายๆนะคะ ก็คือพูดบอกตัวเองอย่างเงี้ยทุกวันหรือบ่อยเท่าที่เราทำได้จนเรารู้สึกเราชิน ชินกับความรู้สึกนี้ว่า ตื่นเช้ามามีเงินไหลนองมีทองไหลมาตื่นเช้ามาวันนี้มีเงินเข้าปังๆจากทุกทิศทุกทาง ตื่นเช้ามาวันนี้ยอดขายรัวๆนับเงินแทบไม่ทันให้บอกตัวเองอย่างนี้จนความรู้สึกเราคือเชื่อตามคำที่เราพูด เชื่อตามสิ่งที่เราบอกตัวเองทุกวันนั่นแหละค่ะพอความเคยชินเราเป็นแบบนี้ พลังงานที่เราส่งออกไปแล้วการที่เราพูดกับตัวเองแบบนี้ทุกวันมันจะเป็นพลังงานดึงดูดเงินจริงๆนะคะอันนี้ครูยังไม่อยากให้ทุกคนเชื่อทุกคนต้องเอาไปพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองนั่นถึงจะเป็นความเชื่อที่เกิดจากประสบการณ์ตรงของเราจริงๆเพราะว่าหลายคนเขาใช้เทคนิคเหล่านี้แล้วเขาประสบผลมาแล้วเพราะฉะนั้นคนอื่นเขาทำแล้วเขาเห็นผลเพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้แบบนี้ด้วยเหมือนกันคุณก็ต้องเห็นผลด้วยเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นสัจธรรมมันเป็นความจริงที่เกิดขึ้นกับคนหลายๆคนที่เขาใช้คนอื่นใช้เขาก็ประสบผลเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราถ้าเอาไปทำเหมือนเขานะคะ แบบเขาเป๊ะๆเลยนะเหมือนเขาเลยพูดทุกวันเท่าที่เราทำได้ให้มันบ่อยๆจนเราเกิดความเคยชินจนเราชินจริงๆแล้วความรู้สึกเรามันจะเชื่อเชื่อตามนั้นว่าเราเป็นคนร่ำรวยเรามีคนมีกินมีใช้เรามีเงินไม่ขาดมืออ่ะเออมันจะมีเงินเข้ามาตลอด อะไรก็ตามแต่จะมีเงินเข้าความรู้สึกเราคือเรื่องเงินนี่คืออิ่มเอมเปรมปีไม่มีคำว่าขาดไม่มีคำว่าไม่มีในชีวิตนี้เกี่ยวกับเรื่องเงินเรามีเงินเข้าตลอดเวลา ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหนไม่จะอยู่ไม่ว่าโลกความเป็นจริงจะเป็นอย่างไรแต่ความรู้สึกเราบอกเราแล้วว่า เรามั่งคั่งเหลือเฟือมีกินมีใช้เมื่อความรู้สึกเป็นแบบนี้ค่ะ ความมีกินมีใช้มันจะตามมาเองแต่หลายคนนะคะ ใช้คำว่าใช้เทคนิคนี้ผิด <laughs> ก็คือปากแต่พูดแต่ว่า ใจเรามันไม่เชื่อเราไม่ชินเราไม่เชื่อตามสิ่งที่เราพูดก็จะไม่ค่อยเห็นผลเนาะ จะไม่ค่อยเห็นผลเพราะฉะนั้นเราต้องทำจนเราเชื่อจริงๆนะคะอันนี้ต้องบอกเลยว่าจนเรา จนเราเชื่อจริงๆฝนยังไม่หยุดตก <laughs> จนเราเชื่อจริงๆเป็นความรู้สึกจากภายใน อืม เพราะว่าอันนี้ครูใช้อยู่ที่ครูกล้าการันตีเพราะว่าครูใช้กฎนี้อยู่เหมือนกันเออใช้เทคนิคนี้ทุกวัน เป็นไหมคะทุกคนเออใครที่ไม่ใช้ลองเอาไปใช้เทคนิคดูนะวันนี้ครูเอามาแชร์แล้วก็แบ่งปัน ขอบคุณทุกคนนะคะที่อยู่ด้วยกันจนท้ายนี้วันนี้ครูอยู่ไม่นานนะฝนตก <laughs> ฝนตก คงฝากทุกคนไว้แค่นี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันไลฟ์หน้าเวลาเที่ยงตรงเหมือนเดิมสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีเงินไหลนองมีทองไหลมามีกินมีใช้ไม่มีวันหมดแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีโชคดีนะคะสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกคนแล้วก็สวัสดีค่ะเจอกันไลฟ์หน้านะคะบ๊ายบายค่ะ